ถ้าเราสังเกตดีๆในเมืองยะลาเองหรือว่าในเมืองต่างๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยร้านที่ค่อนข้างคึกคักในช่วงเทศกาลต่างๆก็คือร้านทองเราก็มองว่ามันก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เราสนใจ แน่นอนว่าไปเรียนที่นู่นเนี่ยเราก็ได้ไปรู้จักผู้คนเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนต่างชาติวิถีชีวิตของคนที่นั่นหลังจากที่เรากลับมาเนี่ยเรากลับมาเมืองไทยนะฮะโดยพื้นฐานของตัวผมเองเนี่ยครอบครัวเนี่ยก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านวัสดุก่อสร้างอยู่แล้วตัวคุณพ่อเองเนี่ยก็สนใจในเรื่องของการซื้อที่สร้างบ้านและก็ขายพอเรากลับมาเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยกับการที่คุณพ่อพอมีที่อยู่บ้างนะครับบางส่วนเราก็ใช้ความรู้ความสามารถในสิ่งที่เราเรียนในด้านวิศวกรรมโยธาเนี่ยมาสร้างบ้านและก็ขายแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากตอนที่อยู่ที่นั่นก็คือการแบ่งผังเมืองแบ่งโซนหรืออะไรเงี้ยเราก็มองว่าการสร้างบ้านของเราการทำอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยมันก็คือหนึ่งในการที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของพื้นที่นั้นๆด้วยแน่นอนว่าพอเวลาเราไปพัฒนาอสังหาไปพัฒนาที่ดินเนี่ยความเจริญมันก็จะไปสู่บริเวณนั้นๆไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือแม้กระทั่งการทำให้อสังหาบริเวณนั้นเนี่ยมีความครบถ้วนในเรื่องของร้านค้าหรือว่าในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็เอามาปรับใช้กับการที่เรามาทำที่นี่ แล้วพอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็กระโดดตัวผันตัวไปทำร้านทองคือร้านทองเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่นะเพราะว่าพ่อแม่เราไม่ได้ทำมาร้านทองมันก็เป็นอะไรที่มันท้าทายสำหรับเรานะเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยสิ่งใหม่ๆเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ยากเกินกว่าที่ใครคนใดคนหนึ่งจะเรียนรู้ได้เราก็ไปศึกษาดูว่าการจะเปิดร้านทองมีคอร์สสอนไหมวิธีการดูทองหรือว่าวิธีการเปิดร้านอะไรเงี้ยผมกับแฟนนะฮะก็ take course ฮะที่กรุงเทพเราก็ไปเรียนเพราะเราไม่มีญาติทำร้านทองเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ในการทำร้านทองเราก็มองว่าธุรกิจเนี้ยน่าจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่จะสามารถเลี้ยงชีพครอบครัวเราได้ เราสนใจในเรื่องร้านทองเพราะเรามองว่าถ้าเราสังเกตดีๆในเมืองยะลาเองหรือว่าในเมืองต่างๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยร้านที่ค่อนข้างคึกคักในช่วงเทศกาลต่างๆก็คือร้านทองคนในพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะคนมาลายูเองเนี่ยชอบที่จะใส่ทองโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะชอบที่จะใส่ทองเราก็มองว่ามันก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เราสนใจเราก็เลยไป take course เรียนดูทองว่าเออทองเขาดูกันยังไงของแท้ของปลอมของอะไรเงี้ยฮะคือการไปเรียนเนี่ยก็เหมือนการลงทุนอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าการที่เราลงทุนเรามีเงินไปลงทุนแค่เฉพาะว่าเราทำร้านอะไรจบไม่ใช่การเพิ่มศักยภาพของเราก็เป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่งพอลองเปิดก็ทำนี้ละจากที่เปิดมาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ได้พออยู่มาสองปีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะขยับขยายเราก็เลยตัดสินใจจะสร้างบ้านสร้างบ้านเพื่อที่จะทำร้านทองด้วยชื่อร้านเราไหนจริงๆอ่ะชื่อว่าร้านอัลมาสซึ่งอัลมาสเนี่ยภาษาอาหรับแปลว่าร้านเพชรพลอยความตั้งใจของเราตอนแรกอ่ะเราต้องการจะเปิดร้านเพชรแต่ว่าในขณะที่เราจะก่อนจะเปิดร้านเพชรเนี่ยเราก็ไปเปิดร้านทองก่อนเปิดร้านใหม่เนี่ยเราก็ตั้งใจว่าเรามีทองแล้วเนี่ยเราก็อยากจะทำเพชรด้วยซึ่งล่าสุด สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วภรรยาก็ได้มีโอกาสไป take course อีก <laughs> อย่างที่เราบอกคือการ take course หรือว่าการไปเรียนต่างๆมันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเพื่อที่เราจะสามารถเรียนรู้เพราะว่าพ่อกับแม่เราไม่ได้ทำสิ่งนี้มาฮะเราก็เลยต้องไปศึกษาจากคนที่รู้นะครับ ชาวยะลาเนี่ยเราโชคดีอย่างหนึ่งที่เรามีนายกเทศบาลนครยะลา ก็คือท่านนายกอาหรือว่าท่านพงศักดิ์ยิ่งชมเจริญเนี่ยเขาได้พัฒนาเมืองทำให้เมืองยะลาเนี่ยมีความเป็นเมืองนะครับ มันก็ทำให้เป็นผลดีต่อนักธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะสังเกตได้ว่าในเมืองยะลาเนี่ยที่ดินค่อนข้างที่จะแพง ผมมองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นการพัฒนาของท่านนายกนะฮะอาจจะพัฒนาเมืองทำให้เมืองน่าอยู่ทำให้เมืองสะอาด สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้คนที่อยู่ชานเมืองสนใจที่อยากจะเข้ามาในเมือง ด้วยกับ demand ที่มันมากทำให้พื้นที่ในเมืองยะลาเนี่ยก็มีราคาที่แพงขึ้น จนกระทั่งขยายวงไปบริเวณชานเมืองตอนนี้ก็เริ่มแพงขึ้น ตัวผมเอง plan ว่าเราทำอยู่ในเมืองแล้วเนี่ยเราก็อาจจะขยายต่อยอดไปทำนอกเมืองด้วย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะฝากในเรื่องของการที่เราจะไปต่อปริญญาตรีเนี่ยเราตัดสินใจบนพื้นฐานของตอนที่เราอายุ สิบแปด นะถามว่าประสบการณ์เนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะมากนะเราก็มองว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายในชีวิตเนี่ยหรือว่าสุดท้ายหลังจากที่เราจบมาเราต้องการทำงานอะไร เราชอบอะไรสิ่งนั้นจะเป็นองค์ประกอบในการที่จะช่วยให้เราตัดสินใจ อย่างตัวผมเองเนี่ยตอนอยู่ม หกเนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าถ้าสมมุติว่าเราได้ไปเรียนวิศวโยธาเนี่ยเราก็จะสามารถต่อยอดในสิ่งที่เรามีได้ เราอาจจะไม่ต้องนับศูนย์เราอาจจะมานับหนึ่งนับสองได้ฉะนั้นสำคัญก็เรื่องการต่อยอด แต่สำหรับคนที่มองว่าเราไม่มีอะไรให้ต่อยอดเนี่ยผมมองว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้กับสิ่งใหม่ๆ อะไรก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายมาก ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ยผมมองว่าแค่ให้เราทุ่มเทให้เราตั้งใจให้เราอยากจะทำนะฮะเราสามารถที่จะศึกษาได้
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมรายการของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็สามารถ inbox มาในรายการเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ